สวัสดีครับอยู่ในห้องครัวนะครับอยู่ในครัววันนี้ผมจะมารีวิวการทำกับโรตีโรตี African Roti นะครับเราก็ใส่แป้งนี้นะครับเป็นแป้งสาลีนะครับเป็นแป้งสาลีเนี่ยก็ซื้อมาอย่างเงี้ยนะครับเออไม่ไม่แพงนะครับที่นี่ถูกมากๆเลยเอ่อถุงนี้ประมาณสัก ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับเอ่อกินได้เยอะแยะเราเอามาใส่นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณอ่าดูเอาว่าเราต้องการมากต้องการน้อยนะครับแล้วก็ เราจะ เติมด้วยน้ำนะครับเติมด้วยน้ำ เติมด้วยน้ำพอให้มันข้นๆนะครับไม่ไม่ใช่ให้น้ำมันเป็นนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตีตีจนให้มัน ให้มันให้มันเป็น เออ แตกเลยนะครับเออนะครับตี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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ไข่ก่อนนะครับ ผมตอกไข่ใส่ลงไปสองใบนะครับอ่าสองใบเดี๋ยวผมจะคนจะตีให้ทั่วนะครับจะตีให้ทั่วก่อนนะครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู เอ่อเราตีไข่นะครับจนมันเอ่อเข้ากับเนื้อแป้งนะครับเข้ากับเนื้อแป้งอย่างดีเลยครับอย่าให้เป็นก้อนก้อนแป้งอยู่นะครับประมาณนี้นะครับดู เอ่อให้มันประมาณพอไหลๆหยดๆนะครับหยดมากไม่ดีแล้วครับตอนนี้หยดมากนิดหนึ่งแล้วเอ่อนะครับเอ่อ จากนั้นเสร็จเราก็ตอนนี้เราก็เอาไปใส่กระทะได้เลยนะครับ เออ กระทะ กระทะนี้เราก็ เอ่อ ไม่ต้องใส่อะไรนะครับที่กระทะนี้นะครับต้องใส่ใส่น้ำมันนิดหน่อยล้างก้นนะครับพอมันติดอยู่ก้นก้นกระทะก็พอแล้วนะครับเออ เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูนะครับ พอเราใส่กระทะเสร็จแล้วนี่เราจะรู้เลยนะว่าครับว่าอ่าอ่าเราตี ตีแป้งดีไหมเนี่ยตอนนี้ตีแป้งไม่ดีนะครับคือหมายความว่า เอ่อมันยังไม่เข้าเนื้อกันนะครับน้ำเนี่ยยังมีเป็นส่วนที่เป็นน้ำอยู่นะครับเนี่ยส่วนที่เป็นน้ำอยู่เนี่ยรอบๆรอบๆเนี่ยถ้าตีกันจริงๆแล้วเนี่ยมันมันจะไม่มีไม่ไม่มีเป็นเส้นน้ำอยู่งี้เลยเห็นไหมเห็นไหมเป็นเส้นน้ำเนี่ยเป็นร่องน้ำอยู่อ่าเนี่ยเนี่ยโอเคแสดงว่ายังตีกันไม่ไม่ค่อยเข้าเข้าเท่าไหร่ใช้ไฟอ่อนๆนะครับใช้ไฟอ่อนๆใช้ห้าร้อยห้าร้อยนี่ก็ ต่ำแล้วนะครับต่ำแล้วถ้าเกิดสามร้อยนี่มันจะมันจะกระพริบเป็นไฟกระพริบแต่ติดอยู่นะครับแต่ไฟกระพริบ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมตรงกลางนี่เป็นเป็นเป็นน้ำขึ้นมาเลยแสดงว่าตีไม่ค่อยดีนะครับตีไม่ค่อยดีนะแต่ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ เออพอดีอันนี้เป็นกระทะเซฟลอนอย่างดีนะครับเห็นไหมมันจะล่อนอยู่มันจะล่อนอยู่มันจะไม่ติดนะครับเออมันจะไม่ติดเราสามารถที่จะล่อนให้มันไปทางไหนทางไหนก็ได้นะครับมันจะได้สุกกันทั่วๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ดูก่อนสุกหรือไม่สุกนี้เราดูตามสภาพของจริงนะครับเอ่อเอ่อตอนนี้ก็มันยังไม่สุกหรอกผมกลัวข้างล่างมันจะไหม้ผมจะดูข้างล่างก่อน เออ โอ้ยังใช้ได้อยู่นะครับข้างล่าง พอมันแข็งตัวได้ที่แล้วนะครับ ผมก็กลับข้างขึ้นมานะครับ เพื่อจะไม่ให้ ด้านนี้มัน มันไหม้หรือมันสุกเกินไปนะครับ แต่รอจนที่เรากลับไปแล้วแล้วก็มันมันดีขึ้นมามันหำๆขึ้นมานะครับ เราก็จะกลับอีกทีหนึ่ง พอกลับขึ้นมาอีกข้างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราจะให้อีกข้างล่างนะครับให้มันสุกพอๆกับแบบนี้นะครับพอๆกับแบบนี้นะครับ เเราก็ จะถือว่าใช้ได้นะครับเเสร็จแล้วนะครับสุกแล้วเทใส่จานเลย เสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> โอ้ย มันไม่มีของนะครับในมาเลเซียนะครับ มันไม่มีของนี่นี่เนื้อนี่ผมก็ไปซื้อที่เนื้อที่เนื้อแช่แข็งมานะครับเอ่อเนื้อแช่แข็งมา ไม่ใช่เนื้อออสเตรเลียด้วย เนื้อพื้นที่นี่นะครับอ่าผมก็มาทำเป็นสเต็ก ก็ทำได้แค่นี้นะครับ เพราะว่า อืมอย่าทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ มันมันไม่มีอุปกรณ์ไม่มีมีเครื่องมือนะครับ ผักก็ไม่มีนะครับ บ้านบ้านเมืองนี้หายากมากๆเลยนะครับ เออแต่ปกตินี่นะครับคนแอฟริกันนะครับเขาจะเขาจะกินที่แป้งโดดๆเลยนะครับ แป้งผสมน้ำเนี่ยไปแล้วไปเอ่อ เอ่อไปทอดไปทำกระที่กระทะให้มันเป็นให้เป็นแป้งอย่างเงี้ยเขาก็กินโรตีเฉยๆอย่างนี้เลยนะครับ อืม และส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยเขาเขาเขาไม่มีอย่างอื่นนะครับโอเคนะครับนี่ก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าทำโรตีนี่ทำง่ายยังไงนะครับ ไม่ต้องไปตีปืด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 เหมือนของอินเดียนะครับ เหมือนของ แขกที่เขาขายข้างถนนนะครับ โอเคนะครับ